ฮัลโหลอ้าว
ให้เวลาเคลียร์ภาระครับ
คุณออสเบอร์คุณออสหรือเปล่า
เจ้าของธุรกิจทุกท่านก็มีงานมีธุรกิจของของตัวเองโหพันกันสุดๆครับ
ติดต่อเขาไม่ได้คือพอดีผมทัศนัยนะอยู่ตลาดคลองเตยอ่ะ
กว่าจะได้คิวงานของแต่ละคนก็สุดๆ
ผมโทร ผมโทรไลน์เขาไม่รับสาย
พร้อมแล้วพี่
อ่าได้เลย
พร้อมนะครับพี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
แนะนำตัวก่อนดีไหมพี่
อ่ะ
อ่าได้
ผมออฟครับวีรพงษ์ทรัพย์สยามครับ ผู้ก่อตั้งศูนย์พัฒนาบุคลากรและบุคลากรทางการแพทย์ครับ
ก็เอ่อชยานุชนะคะ ก็เป็นเอ่อเจ้าของธุรกิจโรงแรมแล้วก็อพาร์ตเมนต์ service apartment ค่ะ
ที่ไหนพี่
อ่าเป็นอพาร์ตเมนต์อยู่ตรงแยกรัชโยธินค่ะ The Prim Place Hotel ค่ะ
ครับผมผมทัศนัยนะครับเอ่อบริษัทกอเรียสเอนจิเนียริงออกแบบและพัฒนาระบบบำบัดน้ำเสียเราได้รับโจทย์มาจากทางตลาดนะครับ ซึ่งทางบริษัทผมได้รับมอบหมายให้พัฒนาบริษัทตลาดคลองเตยนะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังปรับปรุงอยู่ ปัญหาของตลาดทั่วๆไปก็จะพบว่าจะมีพวกหนู พวกแมงสาบพวกอะไรพวกเนี้ยจะเยอะ ผมจึงคิดว่าเอ่อทำยังไงเพื่อจะป้องกันปัญหาเหล่านี้นะครับ ผมก็เลยคิดออกแบบระบบเป็นตะแกรงนะครับ ตะแกรงตัวนี้เป็นตะแกรงสเตนเลสซึ่งจะเป็นตัวให้น้ำสามารถไหล ไหลผ่านได้นะครับ น้ำจากริมถนนเนี่ยสามารถไหลผ่านตะแกรงไหลผ่านรู ซึ่งเดิมจะเป็นซี่ซี่ซี่นะครับ อันนี้
ถ้างั้นคำถามถัดไปค่ะ อยากจะรู้ว่าถ้างั้นเนี่ยตัวถ้าถามความรู้สึกพี่พี่คิดว่าตัวค่าใช้จ่ายของตัวตะแกรงอันนี้กับตัวตะแกรงเหล็กเดิม หรือแม้แต่ว่าการใช้งานของมันระยะการใช้งานของตัวตะแกรงเนี่ย แต่ทั้งสองแบบเนี่ยมีข้อดีข้อเสียยังไง
ครับ โอเคครับเป็นคำถามที่ดีนะครับ คืออย่างนี้ครับ ไอ้ตัวเนี้ยกับตัวของเดิมที่ทางกทม หรือทางหลวงที่เขาทำกันเนี่ย มันเป็นเหล็กเส้นนะฮะเอามาค้ำไว้เฉยๆไม้ถุงพลาสติกกระป๋องอะไรสามารถเข้าไปได้หมด ซึ่งมันไม่ได้ออกแบบให้ protection หรือป้องกันสิ่งเหล่านี้เข้าไปในท่อระบายน้ำทุกปีก็ต้องมาลอกมันออก
รอ
ซึ่งไม่มีค่าใช้จ่าย แต่ข้อสำคัญคือมันจะอุดทางระบายน้ำในกรณีที่ฝนตกหนักๆน้ำอาจจะท่วมก็ระบายไม่ทันครับผม
และอย่างนี้ถ้าถ้าอย่างนั้นมันมันจะหายก่อนไหมคะพี่
อ๋อ
ถ้ามันแพงกว่าเหล็กเหล็กมันจะหายไหมคะพี่
ตัวนี้นะครับ มันถูกยึดไว้กับตัวคอนกรีตของทางเท้านะครับ ซึ่งถ้าจะคุณจะเอาคุณก็ต้องเอาอะไรไปแยก
ต้องทุบ
อ่าแยกออกมาแล้วตัวนี้อาจจะขายได้สักสองร้อย
อ๋อ ไม่คุ้มกับการที่เขาจะไปงัดแงะ
แล้วคุณคุณไปแยกเนี่ยอ่าคุณไปแยกเนี่ยเสียงดังแล้วมัน
อ๋อ ค่ะเพราะว่าถ้างั้นกลัวกลัวมันจะหายซะก่อน
ใช้เวลา
อ๋อผมว่าไม่หายครับ
ถ้างั้นก็โอเคสบายใจได้
เพราะว่าเพราะว่าขโมยก็ต้องประเมินแล้วว่าคุ้มไม่คุ้ม
อ่า
ผมก็อยากจะฝากนวัตกรรมนี้ไว้นะครับ เพราะว่าการทำถนนเส้นหนึ่งเนี่ย มูลค่างานอาจจะหลายล้าน แต่ตะแกรงเนี่ยมันหลักพัน เพราะฉะนั้นพิจารณานะครับว่าสมควรจะเลือกใช้แบบใหม่ หรือจะใช้แบบของเดิมนะครับ ซึ่งปัญหาเราก็รู้รู้อยู่ดูว่าต้องมีปัญหาเรื่องน้ำท่อตันนู่นนี่นั่นตลอดครับ
ลดปัญหาที่จะเกิดขึ้น
ลดปัญหาครับลดปัญหามากกว่าใช่ใช่
อ่าเรื่องความท่อท่อตัน พวกเอ่อขยะเข้าไปในท่อ
ใช่ ใช่ ครับ
อันนี้มันเข้าไม่ได้เลยค่ะ
ครับแล้วก็พวกสัตว์ต่างๆ พวกงูเงี้ยวเขี้ยวขอหรือพวกตัวตะกั่วตัวอะไรเนี่ย
ไม่ได้ด้วย
มันก็เข้าไม่ได้ ครับเป็นเป็นเป็นการป้องกันให้ความปลอดภัยด้วย
มาแจ้งในมุมมองของผู้บริโภคว่าทางพี่คิดว่า เอ๊ะ เวลาใช้งานจะเกิดปัญหาอะไรได้บ้าง ความคุ้มค่าของการที่จะเลือกใช้วัสดุตัวนี้อ่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไง ก็เลยอ่าก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้แบบว่า
ครับ
เออ เราก็มาแลกเปลี่ยนความคิด
ครับขออนุญาตขอบคุณครับผู้เพื่อนๆที่รับชม
ขอบคุณมาก ได้
แล้วก็ท่านใดสงสัยหรือว่ามีอะไรให้เราพัฒนา มีอะไรสงสัยเกี่ยวเกี่ยวกับผู้พี่ทุกท่าน ฝากคอมเมนต์ครับ ฝากคอมเมนต์แล้วก็ฝากกดให้กำลังใจด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ เขินเขินเขิน ขอบคุณครับ